สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมากับ อี พี สองนะคะ ก็คือคิตตี้ ไปเลย คือ อี พี แรกก็คือเออสีเหลืองนะคะ ซึ่งเราก็ลืมชื่อไปหมดแล้วนะ เป็นอะไร นี่ก็คือ อี พี สอง โอเค สรุปก็คือเพื่อนมันออกนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ว่าอยู่ หาไม่เจอเลย สีชมพูดูเหมือนว่าจะง่ายอยู่นะ แต่เมื่อเห็นทางอย่างนี้แล้วก็ อืม ง่ายก็ง่ายวะ โอเค แล้วก็จะมาดูนะคะว่าทุกคนชอบแบบไหน ไอสีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห สีชมพูใครบอกว่าง่ายล่ะ เออง่ายก็ได้นะ ผ่านมาแล้วก็ เออ โอเค วุบ ชึบ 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 เฮ้ย เอ้ย เกือบแล้วนะ นี่จะเสียเลือดละกัน ฮึบ ชึบ ฮึบ ชึบ ไอ้ยะ อืม โอเค อุ้ย เลือดลดโคตรเยอะเลย โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว โอ๊ย ตายแล้ว จะตายแล้ว ตายแล้ว จะตายแล้ว อะ อะ เออ เออ ไม่รู้แหละ มันวาดมาให้ก็ ก็มาทางนั้นแหละ <laughs> แอบโกง แอบโกง ไม่เป็นอะไรนะ อย่างน้อยพวกเราก็โหดอยู่ โอเค โอเค ถือว่าฉันจะเชื่อ โอเค ไปเลย วู้ฮู้ ชึบ เย้ อี พี สองรอดแล้ว นี่ค่ะ คิตตี้ บายบายนะคะ ฝาก อี พี สามด้วยค่ะ